ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Yggdra Chronicle เกมมือถือ อาร์ พี จี สไตล์ Anime จาก Bonfire Gathering ที่มีศิลปินคนดังอย่างโอ๊ตปราโมทเป็น ซี อี โอ เตรียมออกผจญภัยไปพร้อมกับเหล่าสาววาคิลี่ในโลกสุดแฟนตาซี วางกลยุทธ์ต่อสู้ผ่านการในรูปแบบ Turn-Based พร้อมชมแอนิเมชันท่าไม้ตายสวยงามจากทีมงานมืออาชีพ พิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อนๆที่ลงทะเบียนจะได้รับตัวละครมารีเบลและของรางวัลอื่นๆแบบจัดเต็ม หากเพื่อนๆสนใจลงทะเบียนล่วงหน้า สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Yggdra Chronicle นะครับก็จะเป็นเกมจากพ่อหมีของเรานี่เองนะครับผมพี่โอ๊ตปราโมทนะฮะเป็น ซี อี โอ เจ้าของบริษัทเกมนี้นะครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมแรกเลยนะครับเป็น Publisher แรกเลยนะฮะแล้วก็เกมแรกของบริษัทนะครับที่นำเกมชื่อดังนะครับ Yggdra Chronicle ครับมาแปลไทยนะครับแล้วก็มาเปิดเป็น Publisher ครับให้เพื่อนๆเนี่ยชาวไทยเนี่ยได้เล่นกันแบบจุใจแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้เข้าร่วมทดสอบนะครับในวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้ววันนี้ครับผมจะมารีวิวระบบภาพรวมเกมนะครับว่าเกม Yggdra Chronicle เนี่ยมีอะไรน่าสนใจครับและแต่ละระบบเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมถึงกราฟิกและตัวเกมเนี่ยจัดเต็มขนาดไหนนะครับและนี่ครับผมคือเป็นตัวเกมนะครับเวลาเข้าเกมมานะครับเราก็จะอยู่หน้า ยู ไอ นะครับที่จะมีน้องเนี่ยโอ้โหเป็นหนึ่งใน main หลักวาคิลี่ของเนื้อเรื่องเลยนะท่านผู้ชมเราสามารถกดที่ผจญภัยได้เลยนะครับสำหรับการทำ quest เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ตะลุยผจญภัยครับสำหรับระบบเกมตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกม Turn Based ครับที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ แปลดูค่อนข้างเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับสังเกตดูเมื่อกี้นะฟังก์ชันฟังก์ชันครับนะมีจัดหนักจัดเต็มนะครับที่เขามีให้เราเนี่ยเอาทรัพยากรเนี่ยไปทดสอบด้วยนะสำหรับตัวนี้ก็จะมีทรัพยากรนะครับในข้อความด้านบนนะฮะก็สามารถรับนะครับแล้วก็ไปทดสอบเกมได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทดสอบในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยช่วงวันที่สิบเนี่ยที่ปิดไปนะครับ ก็ไม่ต้องเสียดายไปนะครับเดี๋ยวเกมน่าจะใกล้เปิดแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับเกม Yggdra Chronicle นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอลองรับตัวของไอเทมต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปลุยนะครับในส่วนของหมวดต่างๆนะครับซึ่งไอเทมครับก็จะมี stamina ครับตามปกติของเกม Turn Based นะครับด้านบนเนี่ยรายวันเนี่ยเราสามารถเอา stamina เนี่ยไป burn ใช้กับด่านผจญภัยเพื่อที่จะฟาร์มของฟาร์มไอเทมนะครับหรือว่าลง quest เนื้อเรื่องนะครับที่ทำให้เล่นเกมนี้นะครับได้แบบอย่างฉลุยนั่นเองนะครับสำหรับวาคิลี่ตัวแรกครับเอลิกระนะครับก็จะเป็นตัวละครนะครับที่เป็นวาคิลี่นะครับ main หลักของเรานะครับเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีตัวละครสวยๆมากมายเลยนะท่านผู้ชมด้านล่างนะครับตั้งแต่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวนะท่านผู้ชม ดูนะตัวละครแต่ละตัวนี่วาคิลี่ Anime น่ารักสดใสนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าน่าสะสมทุกคนเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมซึ่งมันจะมาพร้อมกับระบบกาชาอยู่แล้วนะครับต้องบอกเลยนะเข้าไปที่อัญเชิญนะท่านผู้ชมสำหรับระบบกาชาตรงนี้นะครับมากดที่อัญเชิญเลยนะครับอันนี้เป็นระบบกาชาที่ขาดไม่ได้สำหรับเกมแนว ไอ พี Character แบบนี้นะครับซึ่งมันจะมีตู้ rate ครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราสามารถสุ่มฟรีได้สิบครั้งเลยอ่ะกดสุ่มไป นะครับกดสุ่มสิบครั้งได้รับไอเทมโอ้ยเอาครับตรงนี้ก็จะได้ทรัพยากรนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับจนกว่าจะครั้งต่อไปเนี่ยสองชั่วโมงเออเกือบสามชั่วโมงนะครับก็น่าจะเปิดอีกได้อีกนะครับซึ่งในตอนเปิดเกมเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้ทั้งวันหรือเปล่านะแล้วตรงนี้ครับสุ่มครั้งนะสิบครั้งสุ่มฟรีนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นระบบตอนเริ่มเกมนะครับเราสามารถสุ่มหาตัวละครระดับสูงนะครับได้เรื่อยๆนะตามที่เราต้องการนะว่าอยากจะได้ตัวอะไรครับโอ้โหแล้วดูแอนิเมชันมาแบบหืออ่าเราสุ่มพรมาจังหวะนี้อ่ะสามดาวโอ้โห แล้วเรียบร้อยครับมาตรงนี้อ่ะมารูรูครับตัวนี้หนึ่งดาวนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเปิดไปก่อนแล้วจังหวะนี้ลิงโกะโอ้โหเนี่ยหนึ่งดาวก็จะมี cutscene ออกมานะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยได้น้องๆพวกนี้เลยนะท่านผู้ชม แล้วก็มาแล้วอือหือ ซัฟไฟหนึ่งดาวอยู่นะท่านผู้ชมอ่ะซัฟไฟนะครับตัวนี้ได้ซ้ำปกติอ่ะเอริกะมาหนึ่งดาวแล้วเดี๋ยวดูตัวสามดาวเราได้ตัวอะไร ลิงโกไหม อ่ะจังหวะนี้ลิงโกไปนะครับตัวละครซ้ำเนี่ยมันสามารถไป awake ได้นะครับแล้วก็สามดาวมาครับจังหวะนี้ถูตัวอะไรอาชีพอะไรเดี๋ยวมาดูกันอ่าสายไหนวะเฮ้ย โอ้โห cutscene โอ้โหมีเกี่ยวอย่างนี้ด้วยโอ้โห assassin โอ้โห assassin แบบเบิ่มเบิ่มคือลือโอ้โหนางงี้นะครับผมสายรอบสังหารนะครับโอ้โหเป็นสาย assassin นะฮะน่าจะเป็นสาย ดี พี เอส Damage นะท่านผู้ชมสำหรับตัวละครซ้ำครับมันก็จะกลายเป็นเศษครับสามารถเอาเศษเนี่ยไป awake ได้นั่นเองนะเพื่อนๆก็ถ้าสุ่มตัวซ้ำได้เนี่ยก็นะสุ่มไปนะครับอันนี้ถ้าเราไม่พอใจครับเราสามารถสุ่มได้ถึงร้อยครั้งเลยนะครับซึ่งจริงๆปกติเนี่ยนะครับแนะนำนะฮะสำหรับใครที่จะเริ่มเล่นเกมนี้เนี่ยเราควรที่จะสุ่มหาตัวละครระดับ ดี พี เอส นะครับหรือว่าเป็นตัวสาย damage ก่อนนะครับเพื่อที่จะมาแบกทีมกันแล้วขอกดข้ามไปเลยจังหวะนี้สามดาวโอ้โหนางงี้นะคือเหมือนกับน้องจะมาหาผมบ่อยนะน่าจะถูกโชคชะตาหรือเปล่า <laughs> อ่าแล้วสามารถกดบันทึกได้นะครับท่านผู้ชมนะฮะถ้าเราเราพอใจเนี่ยนะครับเราก็กดบันทึกเก็บไว้ก่อนนะนะครับแล้วถ้าเราโอเคกับทีมแล้วก็ค่อยกดตัวของกำหนดนะตรงกลางครับเราก็จะได้ตัวละครตัวนั้นมาใช้เลยนะครับอ่ะมันมีระดับสามดาวเนี่ยได้สองตัวหรือเปล่าต้องรอดูนะ การันตีหนึ่งตัวนะแต่ว่ายังไม่ได้สองตัวนะท่านผู้ชมอ่ะลองกดข้ามไปก่อนโอ้โหทองเพชรทองสายนี้สายปล้นแน่นอนโอ้โห คองบัลลังก์ <laughs> โอ้โหจู่โจมนะครับก็จะเป็นสายจู่โจมนะ คือจริงๆตัวที่แล้วเนี่ยอย่างนางีเนี่ยเป็นสาย assassin ใช่ป่ะส่วนนี้ฮิวก้าเป็นสายจู่โจมน่าจะเป็นสายแบบยืนข้างหน้านะอืมแต่ว่าจริงๆผมแอบชอบเล่นแบบ ตัวเนี่ยตัวชนๆก่อนนะช่วงต้นเกมนะขอ save ไว้ก่อนละกันนะครับจะได้อ่าเก็บไว้ใช้นะอ่ะจังหวะนี้แล้วก็อ่ะไปดูตู้อื่นบ้างไหมอ่ะเทพธิดาสนามรบนะโอ้อันนี้เป็นตู้ raid นะท่านผู้ชมเป็นตัวของอ่าอาพิสนะท่านผู้ชมโอ้โห โอเคครับต่อมานะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูในระบบผจญภัยนะครับว่าในส่วนของการต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับซึ่งอันนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของตัวคาริสไดรี่ครับสามารถมารับของรางวัลนะครับรายวันได้ท่านผู้ชมนะก็ทำ quest ผ่านครับแล้วก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะท่านผู้ชมสามารถกดด้านขวาบนได้นะในตอนที่เกมเซิร์ฟเปิดแล้วเนี่ยนะครับน่าจะเห็นกันง่ายๆนะครับแล้วก็มีระบบอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะผมขอมารีวิวระบบพื้นฐานก่อนนะครับอ่ะในการต่อสู้ครับเราสามารถกดเลือกทีมได้นะครับจัดทีมเพื่อที่จะสู้กับอีกฝั่งหนึ่งได้ครับก็เอาไวคิลี่ลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดทีมอัตโนมัติครับการวาง position ต่างๆนะครับด้านหน้าด้านหลังอะไรแบบนี้นะครับก็อยู่ที่ทุกคนจัดเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ครับก็จะเป็นน้องสายแทงอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีตัว ดี พี เอส นะครับ กับตัว support นะครับยืนอยู่ด้านหลังนะท่านผู้ชมโอเค ระบบเกมเล่นง่ายนะครับจริงๆมี auto ด้านขวาบนด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนอ่ะเวลาเล่นนะครับเราก็ต้องเลือกการ์ด skill ที่เราจะไปนะครับแล้วแต่แต่ละตัวละครเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดการ์ดเนี่ยจะมีห้าชุดนะท่านผู้ชมอ่ะเราก็ใช้ เอช พี เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งหน่วยนะซึ่ง เอช พี เนี่ยมันอยู่บนหัวนะท่านผู้ชมสามารถดูได้นะครับว่าอ่ะตัวนี้ตัวละครเรามี เอช พี สามจุดนะอย่างแทงด้านหน้าเนี่ยมีสามจุดอ่ะอย่างน้องตัวนี้นะครับก็อ่ะเป็นตัวอ่ะเดี๋ยวผมขอกดปั๊บมาหนึ่ง ที อาร์ นี่ damage ยัดไปเลยนะท่านผู้ชมสามารถกดการ์ดยัด damage ไปได้เลยนะครับนี่นะครับเล่นค่อนข้างง่ายนะท่านผู้ชมนะฮะกดมานี่ยิงปืนยัดเลยครับผมตัว ดี พี เอส ครับอยู่แถวหลังนะอ่ะแล้วก็มาการ์ดใหม่แล้วนะครับผมอัปเกรดมาเป็นโอ้ ขั้นสองนะครับแล้วน่าจะ damage แรงขึ้นนะโอ้โหนี่ฮะยิงกดไปนะครับมาตรงนี้ครับจะเจอบอสครับแล้วตรงนี้เราสามารถนี่เวลาเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถผสมการ์ดนะครับแล้วก็อัปเกรดนะครับตัวของเลเวลการ์ดได้นะครับทำให้ damage ของการ์ดเนี่ยนะครับได้ผลที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะสำหรับตัวการเล่นนะครับค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะแต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจแบบมากดเองอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถกด auto ได้นะครับเกมนี้ก็มีระบบ auto ด้วยสำหรับตัวของ yggdra Chronicle นะครับโอเคมาอ่ะเรากดไปเลยตีบอสปั๊บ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 โอ้โห damage โอ้โห ห้าร้อยเก้าสิบแปดแล้วก็จังหวะนี้ปาดเลยโอ้ปิดเกมไปเลยครับ แม่ระบบรวมๆนี่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะท่านผู้ชมอ่าครับเราก็จะมีการสรุปนะครับว่าตัวของเราเนี่ยนะครับผมได้ของ drop อะไรบ้างนะครับก็จะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ครับแล้วก็ได้ของฟาร์มนั่นเองนะครับก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปอัพตัวละครนั่นเองนะครับแล้วจะมีในส่วนของตัวดาวด้วยนะครับถ้าเราทำดาวได้เยอะเนี่ยตามกำหนดถึงสี่สิบห้าดาวนะครับในการที่จะประจนภัยเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมด้วย สำหรับตัวของระบบนะในการอัปเกรดตัวละครนะครับก็จะมีการเอาเพชรที่ฟาร์มเมื่อกี้นะครับมากดเลื่อนขั้นนะครับมีทั้งเลเวลทั้ง skill อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายนะท่านผู้ชมใครที่อยากจะเล่นนะครับเกมของ yggdra Chronicle นะครับก็รอติดตามชมได้เลยนะครับบอกเลยว่าของแจกเบิ่มๆแน่นอนนะครับแล้วเร็วๆนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าอาจจะใกล้ๆจะเปิดแล้วนะสำหรับเกม Yggdra ตอนนี้นะครับ Closed Beta เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะครับใน Open Beta นะครับบอกเลยว่ากิจกรรมของแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็ไปกดลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับผมหลังจากที่เกมเปิดเนี่ยคุณจะได้ตัวของ มาริเบลนะครับตอนนี้ก็ได้แน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าลงทะเบียนครบ สองแสนห้าหมื่น คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันอีกทีในเกม Yggdra Chronicle